สวัสดีครับคุณผู้ชม นี่คือผลงานของเราที่เรา ทดลองทำนะคุณผู้ชม นี่คือถุงพลาสติกที่เรา สะสมไว้นะครับ อันนี้ ผมคนเดียวนะครับ ไม่ได้ให้คนอื่นมาสะสมให้นะครับ เฉพาะคนเดียวว่า ผมจะได้ถุงพลาสติกมากน้อยแค่ไหนนะได้มาสามกระสอบนะคนกระกระสอบปุ๋ยนี่มันจะเป็นเศษพวกเอ่อ เอ่อ พลาสติกที่ มันขาดนะครับถุงเล็กๆนะที่เราไปจ่ายตลาดมาแล้วก็ ก็เวลาเราล้างมือเราก็ ล้างเขาไปด้วยนะครับก็จะทำความสะอาดแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชม แบบนี้นะพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ไม่ได้ใช่ไหมน่าจะเป็นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์วันที่เท่าไหร่เอ่ย น่าจะเป็น นี่วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดประมาณนี้ครับ ที่เราจะไปจำหน่ายนะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ มันจำหน่ายไม่ได้ร้านปิดนะเราก็จะไป จำหน่ายว่า เขาจะรับซื้อไหมนะครับ ถ้าทางร้านไม่รับซื้อเราก็จะเอาไปโมดิฟายอะไรสักอย่างนะคุณผู้ชมก็ยังคิดไม่ออกว่าจะไปทำอะไรนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าคิดออกผมก็คงจะมารีวิวให้ เพื่อน เพื่อนและก็คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งนะครับ นี่หน้าตาหกเดือนนะครับ ถ้าหนึ่งปีก็ประมาณหกกระสอบนะคนเดียวนะครับเฉพาะคนเดียว ถ้าหลายคนนะท่านมีครอบครัวหลายคนก็ คนเล่า สามกระสอบต่อ หกเดือนนะคุณผู้ชม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ